คุณต้องการอะไร คุณรู้จักผมใช่ไหม ผมรู้นะ ว่าคุณเคยทำงานให้แม่ผมอะ แม่หรือยายสั่งให้คุณมาหาผมใช่ไหมครับ คุณบอกผมได้นะ ผมไม่ไปบอกแม่กับยายหรอกว่าคุณพูด ความลับของคุณ ผมจะเก็บไว้เองนะ
ออกไป แกไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้
ออกไป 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 ออกไป
เพลง เพลง เพลงเป็นไรไหม
ภาพมันชัดขึ้น
ฮะ
ภาพเขา รู้จักเขา
นี่ใช่ไหมคือรักที่รอ นี่ใช่